โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคน ปิดเพลงก่อนดิโอเคครับผม test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม gaz0k นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Piece Awakening กันแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยรออัปเดตมันมาประมาณ สามสี่ วันแล้วผมนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตลอดเพื่อที่จะรอมันอัปเดตจะได้ทำคลิปให้มันเร็วๆเว้ยแล้วแบบผมตื่นมาวันเนี้ยแล้วมันอัปเดตเมื่อวานซึ่งผมนอนเร็วเป็นวันหนึ่งเว้ยแล้วแบบ นั่นแหละก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามันก็อัปเดตแล้วอย่างนั้นก็อัปเดตมาโอเคนะครับซึ่งหลักๆในอัปเดตก็มีแค่เกาะใหม่แล้วครับผมแล้วก็เวลที่ตันขึ้นแล้วก็มีผลใหม่นะครับซึ่งมาพูดทีละอย่างกันก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกเลยคือเรื่องเลเวลนะครับผมดูตรงซ้ายบนนะครับไม่ต้องดูตรงเงินนะตรงเงินเนี่ยคือศูนย์แล้วครับผมเพราะว่า ไปสุ่มมาแล้ว เจ๊งครับผม <laughs> ซึ่งเอ่อตอนนี้ผมเวลก็ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผมซึ่ง patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอัปเดตที่เท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นเอ่อเลเวลตันที่หกร้อยนะครับผมเลเวลตันหกร้อยแล้วก็เรื่องของ stat นะครับ stat เนี่ยตันที่ห้าร้อยนะครับผมได้ทำการอัพซอสไปแล้วก็ถือว่าแรงขึ้นพอสมควรนะหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ ก็เวลตันหกร้อยสิ่งที่ตามมากับเวลตันหกร้อยก็คือเกาะใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกาะเกาะทหารเรือนะครับเกาะมารีนถ่ายรูปก่อนเอาไว้ทำปก <laughs> โอเคครับผมซึ่งอัปเดตเข้ามาก็ เอ่อมอนผมลองผมลองลากมอนละมันก็ไม่ได้ต่างจากอาร์ลองมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าเวลที่มันจำกัดเนี่ยก็ต้องจำกัดที่ สี่ร้อยห้าสิบ บวกนะครับผมซึ่งก็คนที่เวลตัน patch ก่อนหน้าก็สามารถมารับได้เลยแล้วก็ฟาร์มได้เลยนะครับ ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ได้เงิน หกพัน นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูกันนะครับผมว่ามอนเนี่ยมันประมาณไหนรูปร่างประมาณมอนประมาณไหนนะฮะนี่เลยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคือเป็นแค่ทหารมารีนไม่รู้มีฮาคิปะน่าจะมีนะ อ๋อไม่มีฮาคิครับผมไม่มีฮาคิโอเคโอเค ไม่มีฮาคิแสดงว่าตีเราไม่เข้าอ่ะดิเอาเอาเข้านี่หว่าน่าจะเวลยังไม่ถึง เอ่อตามที่มันกำหนดนะครับซึ่งไม่มีฮาคิข้อดีของฮาไม่มีฮาคิคืออะไรคืออ๋อไม่ใช่นี่หว่าผมใช้โลเอ้ยผมใช้สปินอยู่เออโชว์ โชว์โง่ไปหนึ่งดอก ถ้าคนที่มีโลเกียเกาะใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างสบายเพราะว่ามอนมันไม่มีฮาคิตีไม่เข้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ชิวๆสำหรับคนที่จะฟาร์มเกาะใหม่นะ โอเคมาแล้วก็ เอ่อตรงนี้เป็นบอสนะครับผมบอส ใช้เลเวลเท่าไหร่เอ่ยเลเวลต้องการ เลเวลต้องการที่ห้าร้อยยี่สิบนะครับผมได้ reward เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่ะเราท่อง หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่ได้ใจนะแล้วเราลองฆ่าบอสดูนะครับ บอสก็ถ้าเปรียบกับอาลองโหดกว่าไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันไม่ค่อย บอสมันไม่ค่อย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง <laughs> จะจะพูดว่าไม่ค่อยเก่งก็ไม่ได้ตอนนี้เลือดเกือบหมดละเมื่อกี้หมื่นสี่บวกสามพันเข้าไปก็ประมาณเท่าไหร่หมื่นเจ็ดหมื่นหมื่นหก แตะแตะหมื่นแปดเกือบเกือบหมื่นแปดประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคไหมก็โอเคกว่าโอเคกว่าอาลองแหละเพราะว่ามันเวลสูงกว่าแล้วก็ได้ อี พี ที่เยอะกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกาะใหม่นะครับผมซึ่งถ้าเรา ถ้าเราสามารถเออบินฟาร์มได้ไหมเออเดี๋ยวผมจะลองบินฟาร์มดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป อาลองดีปะเดี๋ยวเดี๋ยวเราบินไปอาลองก่อนแล้วกันนะครับ คือผมไม่รู้ว่าจากเกาะใหม่เนี่ยไปอาลอง แล้วมาอาลองมาเกาะใหม่เนี่ยมันใช้เวลาเกินหนึ่งนาทีหรือเปล่านะไม่งั้นจะเป็นการปั๊มเงินแบบใหม่ฟาร์มเงินแบบใหม่ไม่ใช่ปั๊มสิเป็นการฟาร์มเงินแบบใหม่นะครับ ผมคิดว่ามัน ไกลกว่านะเนี่ยคือผมบินค่อนข้างนานเลยครับ โอ้โหบินนานจังเลยอ่ะ <laughs> บินนานมากเนี่ย โอเคมาเมื่อกี้บอสบอสที่นู่นตายละสมมติเราฆ่าอาลองใช่ไหมอ่ะไม่ต้องรับ quest ละเดี๋ยวสมมติว่าแบบเราฆ่าอาลองใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าอาลองก่อน ชึบชับชึบชับ ตายง่ายขึ้นนะเพราะว่า stat ตันที่ห้าร้อยก็ถือได้ว่าค่อนข้างแรงนะอ่ะฆ่าเราคือฆ่าตัวตายนะครับ เรามาเกิดเรามาเกิดเอ่อมาเกิดเกาะเกาะใหม่ใช่ไหม อ่ะเรามาเกิดเกาะใหม่แล้วเราบินดูบอสเกิดยังน่าจะเกิดแหละเพราะว่ามันค่อนข้างไกลอ่ะก็น่าจะดิดปิดก่อนก็น่าจะดิดได้นะครับผมสำหรับเอ้ยไม่ใช่ดิดได้ก็น่าจะฆ่าตัวตายแล้วก็ฟาร์มฟาร์มสลับบอสได้นะครับก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ คือหนึ่งแสนกว่าๆเลยแหละรอบละประมาณ สองสามแสนก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ในการฟาร์มนะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออัปเดตหลักๆเลยของ patch นี้ก็คือในเรื่องของผล pika ครับผมซึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมเอ่อไม่สามารถที่จะหารหัสมารีวิวผลแสงหรือว่า pika ในตอนนี้ได้นะครับผมผมก็ต้องขออนุญาตนะครับผมนำคลิปบางส่วนของต่างชาตินะครับผมที่ชื่อ channel ว่าคิดสแตนนะครับผมเขาเนี่ยมีผลเขาน่าจะเป็นเล่นเซิร์ฟ test แหละเพราะว่ามีผล awaken ที่มันเป็นผลแสงนะครับผมจะยกบางส่วนของคลิปวิดีโอในต่างชาติเนี่ยมาให้ดูว่าผลแสงเป็น skill อะไรบ้างแล้วเวลา awake เป็นรูปร่างยังไงนะครับผม โอเคโดยที่ผลแสงเนี่ยหลักก็จะมีประมาณสี่ skill นะครับผมคือจะมีสี่หรือสามวะสี่ skill แล้วก็ skill บินหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี skill awaken เป็นตัว B นะครับผมเดี๋ยวไปดู skill Z กันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill Z นะครับผมแล้วก็ skill ต่อเป็น skill X นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ skill ต่อไปเป็น skill C นะครับผม ต่อไปเป็น skill V ครับเป็น ulti นะ โอเคแล้วก็เอ่อส่วน skill ส่วน skill บินเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็คือตอนนี้เนี่ย ผมพูดก่อนนะว่าตอนนี้ผลแสงในผลแสงที่มันเป็นผลตื่นเนี่ยมันยังไม่มาในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับผมซึ่งใน channel ของต่างประเทศเนี่ยเขาเนี่ยได้น่าจะเล่นเซิร์ฟ test อย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ผมจะนำคลิปของนั้นมาให้ดูก่อนว่าเป็นผลแสงเป็นเวลาตื่นมันจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับผมประมาณนี้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผมมีปีกด้วยนะค่อนข้างเท่พอสมควรนะครับผมปีกแบบว่านีออนนิดๆนะครับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับอัปเดตที่ ต้องเรียกว่าที่เท่าไหร่วะที่สองป่ะไม่รู้แล้วกันผมเอาเป็นว่าเป็นการอัปเดตผลแสงใน One Piece Awakening แล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าผมไม่ได้เอามารีวิวแบบเจาะลึกในเรื่องของผลแสงผมต้องขออภัยจริงๆนะพอดีไม่ได้มีรหัสที่มันมีผลแสงเพราะว่าเพิ่งเกิดจริงๆนะครับผมดูจากซ้ายบนคือมีตอนแรกเนี่ยผมเก็บเงินไม่ตันเลยเว้ยแล้วมาสุ่มเนี่ย เกลือเน้นๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ในการสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมถ้าชอบอะไรวะลิ้นพันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมขอแจ้งเตือนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยช่อง gaz0k มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสามารถสนับสนุนผมได้โดยการกดข้างล่างปุ่มใกล้ๆปุ่ม Subscribe จะมีปุ่มสมัครอยู่นะครับผมก็จะมีเป็นระดับต่างๆให้เพื่อนเนี่ยเลือกใช้เลือกสมัครตามความต้องการหรือว่าอยากสนับสนุนแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนช่อง gaz0k นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับก็ช่วงท้ายคลิปตรงนี้นะครับผมผมขออนุญาตมาโปรโมทช่องตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามช่อง gaz0k มาได้ตอนนี้ก็ ห้าพัน sub แล้วต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมช่องของเราเนี่ยได้ทำการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมซึ่งมันจะแยกกับ Subscribe นะครับผมนี่คือสมัครสมาชิกคือเป็นแบบเสียเงินนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง gaz0k ก็สามารถมากดตรงสมัครแล้วก็เลือกระดับระดับที่ตัวเองเนี่ยไหวในการสมัครได้เลยนะครับผมซึ่ง ระดับในการสมัครเนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างก็หลักๆเลยคือสามารถใช้สติกเกอร์ในช่องได้นะครับผมแล้วก็มีเหรียญตาให้สะสมสำหรับคนที่จะสมัครในเดือนต่างๆนะครับก็จะมีเป็นเริ่มต้นหนึ่งเดือนสองเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็สองปีนะครับผมก็เหรียญตาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเอ่ออีโมจิให้เลือกใช้เวลา live stream ประมาณนี้ให้แบบเฟี้ยวๆกันเลยนะครับผม <laughs> ซึ่งน่ารักไหมมันก็น่ารักนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สิทธิพิเศษมีอะไรบ้างก็กดมาตรงแถบชุมชนนะครับผมแล้วก็จะสังเกตตรงนี่นะครับผมล่าสุดที่ผมเนี่ยได้โพสต์ลงในชุมชนก็คือเป็นลิงก์สมัครอันนี้คือกดเข้าไปก็คือมันจะเป็นหน้าสมัครเหมือนเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิสิทธิพิเศษเป็นรูปนะครับผมลิ้นพันอีกแล้วนี่นะครับหรือว่าจะอ่านอ่านตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้ากดในเป็นในลิงก์รูปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ห้าขั้นก็คือ G Member นะครับผมสามสิบห้าบาทต่อเดือนแล้วก็ G Subscribe หนึ่งร้อยสิบบาทต่อเดือน G Fan Club สามร้อยบาทต่อเดือน G Group เจ็ดร้อยสิบบาทต่อเดือนแล้วก็ G Crew นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับผมก็ อ่านดูทำความเข้าใจดูดีๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตาม gaz0k มาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไว้เจอกันใน live stream แล้วก็คลิปจะลงพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วก็จะ live stream ให้บ่อยขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับบ๊ายบาย